เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะ กลับเข้าสู่รายการ GWpunch ผมนายพานัทและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Blockman Go Adventure อันนี้รอบที่แล้วผมอยากอัปเกรดรองเท้าให้ผมดู drip ใช่ป่ะ ผมว่าผมขออนุญาตใส่ตัวนี้แล้วกันนะครับ มันไม่ได้แพงด้วยนะ4,800นะครับ เป็นเงินในตัวเกม จะได้ไม่ต้องใช้ cube ด้วยนะ ไหนๆก็ไหนๆนะ ใส่ชุด Squid Game หน่อยก็ได้ปะผมเบื่อปีกแล้วขออนุญาตถอดก่อน นี่ต้องใส่แว่นกันแดดเข้าไปด้วยเอ้ยเดี๋ยวผมจะเก็บเงินซื้ออันนี้โคตรเท่โอ้ my god ไม่รู้มันใส่คู่กับปีกได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองมีพร้อมกัน เดี๋ยวค่อยลองใส่ดูนี่ผมว่าเรามาพร้อมกับผ้าพันคอสีฟ้าหน่อยก็น่าจะดีนะ อ่ะ จัดไปครับ check out โอเค เสร็จเรียบร้อย ผมคิดว่าเราน่าจะพร้อมไปเล่นเกมได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเกือบลืมมาเปิดกล่องเลย น้องๆบางคนก็ถามนะว่าไปรับรางวัลแล้วกล่องมันอยู่ตรงไหน กล่องมันอยู่ตรง setting เรานะครับ กดตรง backpack นะฮะ แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ อย่าลืมเข้ามาเปิดด้วยนะครับ เพราะว่าบางกล่องเนี่ยอายุมันอยู่ได้แค่ 8 วันอะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยก็เปิดให้หมดเลย โอ้เรียบร้อยได้บูปินมา 16 อันนะอันนี้ก็น่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในภายหลัง แต่มาถึงเวลาเล่นเกมแล้วอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้นะฮะ มันคือ Blockman Go Adventure ซึ่งมันเป็นเกม Sandbox โดย Sandbox เนี่ยก็เป็นเกมประเภทที่จะทำให้ผู้เล่นนะครับสามารถมาสร้างเกมของตัวเองได้นะครับมาเล่นกับเพื่อนนะ limit ของเกมนี้เนี่ยอยู่ที่ขีดจำกัดความสร้างสรรค์ของเราเลย อยากจะทำอะไรที่ไหนยังไงก็ได้นะครับในเกมนี้ที่สำคัญมันเล่นกับเพื่อนได้ด้วย และในหน้าเกมที่มีให้เลือกมากมายแบบนี้ วันนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่น Build Battle ดู ซึ่งถ้าเกิดว่าใครตามช่อง YouTube ผมมานานจะรู้ผมชอบเล่น Build Battle มากๆ Let's go และคำแนะนำของผมนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่น Build Battle เนี่ยอย่าลืมกดบินนะขอร้องเลยคือรอบที่แล้วเนี่ยผมเคยลองเข้ามาเล่นแล้วนะฮะแล้วผมเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีปุ่มกดบินนะครับจริงๆมันอยู่ข้างล่างนั่นเลยนะคือมันแบบอยู่ตรงเนี้ยนะฮะอยู่ข้างๆปุ่มเดินนะผมก็พยายามแบบว่ากระโดดบิวโคตรลำบากกดปุ่มนี้นะฮะเราก็จะบินได้ง่ายๆเลยมันก็บิวสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็อีกคำแนะนำหนึ่งเนี่ยครับพยายามเตรียมบล็อกเอาไว้นะฮะซึ่งบล็อกในเกมเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมากๆแต่มันก็มีบล็อกที่เราจะต้อง unlock ทีหลังนะครับอันเนี้ยผมว่าผม unlock มา4แป๊บนึงผมขออนุญาตซื้อ cash ติดตัวไว้หน่อยผมจะโอ้ยแอปเปิลโอเค build แอปเปิลนี่ผมจะซื้อของนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ unlock บล็อกต่างๆอย่างเงี้ยมันเล่น build battle ไม่สนุกผมว่าแต่แป๊บนึงนะนี่เรามีสีแดงอยู่แล้วจริงๆก็ไม่ต้อง unlock อะไรก็ได้แอปเปิลผมว่าผมได้อยู่นะมาแอปเปิลใช่ป่ะเฮ้ยผมบอกเลยผมมาเป็นเทพเจ้า build battle นะแต่นะเราต้องทำวงกลมหรือไม่ต้องก็ได้วะอย่างนี้แล้วกันอ่ะ1 2 3ไปครับผมจะค่อยๆบิวขึ้นมาเป็นฉากๆจะให้มันหนาขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้แล้วกันเนาะไปครับเรามีเวลาทั้งหมดเวลาอยู่ตรง458นะ457วินะครับ400กว่าวินี่มันประมาณเท่าไหร่วะโอเคไม่เป็นไรผมตกคณิตนะฮะเราจะไม่มานั่งคำนวณตอนนี้นะครับโอเคแอปเปิลมันจะเป็นแอปเปิลให้ผมไหมวะ โมยด้วยนะนี่มันเล่นในโทรศัพท์อ่ะน่าจะเป็นอยู่น่าเป็นอยู่โอเคแอปเปิลผมทำอันนี้ได้ไหมอ่ะแบบว่า iPhone ได้ไหม โอเคเอ้ยอันนี้มันได้แค่หนึ่งนี่หว่าถ้างั้นก็ต้องปิดตรงนี้ทีหนึ่งมันไม่เท่ากันฮะผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรแอปเปิลบ้าอะไรมันเท่ากันนะแอปเปิลที่ไหนมันเท่ากันทุกด้านแอปเปิลอ่ะมันต้องไม่เท่ากันเว้ย <laughs> มักง่ายแล้วบอกไม่เท่ากันเด้อผมอะ <laughs> มันต้องไม่ยากดิจริงๆถ้าแบบผมเล่นสาย creative เนี่ยผมจะทำแบบว่า iPhone นะบอกเลยนะแอปเปิลไงมันต้องมีคนทำแน่เลยไม่นะแล้วทำไมมันออกมาเหมือนเชอร์รี่เนี่ย oh no ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร เราทำได้ฮะเราทำได้มันเหมือนไอเนี้ยมันเหมือนผลปีศาจในวันปีซเลยเหมือนเลยเนี่ยมันเป็นลายลายอ่ะใช่เลยฮะกุมุโน แอปเปิลมันควรมีอะไรอีกวะเอา wood อันนี้ฮะแล้วก็ผมจะเลือกสีเขียวเข้มนี่ green fur แล้วก็เอา slab เอาอันนี้มาฮะ เป็นอย่างนี้ได้ปะแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นแอปเปิลที่แบบว่าก้านยาวแอปเปิลก้านยาวใครก็รู้จักใช่ปะนี่เฮ้ยมันเหมือนอยู่นะดูดิเอ้ย แอปเปิลมันต้องมีอะไรวะอ๋อเฮ้ยผมคิดออกแล้วผมจะทำแอปเปิลปลอกเว้ย300วิพอบอกเลยเหลือเฟือมากไว้อย่างนี้ฮะเป็นแอปเปิลปลอกแอปเปิลปลอกมันจะที่มันจะเหมือนอันนี้ปะวะกลัวมันจะเหมือนแตงโมอ่ะ <laughs> เหมือนอย่างอื่นที่แบบไม่ใช่แอปเปิลอะแอปเปิลข้างในเป็นสีนี้เนาะนี่อันนี้สีนี้เลยลองดูก่อนดูดิมันเหมือนแอปเปิลเลยฮะน้องๆลองเม้นบอกผมหน่อยดิว่าน้องๆชอบกินแอปเปิลปลอกแบบปอกเปลือกหรือไม่ปลอกเปลือกผมว่าเป็นคนที่แบบกินไม่ปอกเปลือกแต่ผมรู้จักคนที่แบบเขากินปอกเปลือก เฮ้ยหนอนโอเคเป็นไงมั่งไม่ no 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 มีอะไรอีกดีวะ มีดโอเคทำมีดปอกมีดปอกต้องใช้เหล็กเนี่ย block of iron โอเคซื้อผมไม่แน่ใจว่ามีดปอกอันนี้มันจะสวยหรือเปล่าเอาควอตมาด้วยอ่ะเนี่ยรูปมีด ก็ได้อยู่นะแล้วก็แซมแบบว่าบล็อกเหล็กลงไปไหนๆก็ซื้อมาแล้วมันจะได้ดูเหมือนแบบเป็นที่จับอะไรเงี้ย เฮ้ยมันไม่เลวนะแล้วก็ซ่อมฮะซ่อมมีซ่อมหน่อยก็ดีไปซ่อมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราต้อง creative หน่อยเราต้อง creative หน่อยโอ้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 ยมั่วไปหมดแล้ว ผมบอกน้องๆว่าอย่าแบบอย่าลนใช่ไหมผมมาลน <laughs> เวลาทำอะไรแล้วมันมีจับเวลาเนี่ยผมบอกเลยผมโคตรลนผมว่าผมทำส้อมใหญ่ไปว่ะใช่ปะมันเหมือนสามง่ามแล้วฮะโอเคผมจะเอานี้ออกส้อมจิ้มผลไม้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่หว่าส้อมจิ้มผลไม้อ่ะมันจะมีแค่2ง่ามโอเคนี่เฮ้ยมันไม่เลวนะผมว่าเป็นแอปเปิลที่ดูดีเลยนะ มันต้องชนะหน่อยละนะตอนแรกว่าจะทำจานนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเติมเศษแอปเปิลเข้าไปอีกอันนึงสิ่งที่มันแปลกก็คือมันมีแบบว่า แอปเปิลอยู่ตรงนี้แต่ผมไม่ได้ปอกตัวแอปเปิลมัน ไม่เป็นไรมันแก้ไม่ทันละได้อยู่ผมว่าได้อยู่ผมว่าชนะอยู่นะถ้าไม่ชนะก็ที่2อะวะขอติด1ใน3อะเดี๋ยวดูคนอื่นเขาจะทำแบบเวอร์มากแน่นอนโอเคเนี่ยมันมีระบบให้คะแนนด้วยฮะนี่มันไม่ใช่แอปเปิลนะ แอปเปิลอะไรเนี่ย ผมนึกถึง Windows มากกว่า <laughs> แอปเปิลไหนวันนี้โอ้โหเอาไปดาวเดียวเลย โอ้โหไอเราก็อุตส่าห์ตั้งใจทำนี่มันอะไรเนี่ย ถ้ามันตรงโจทย์เนี่ยผมจะให้คะแนนบ้างอะนะ <laughs> นี่ผมเข้าใจผิดอยู่คนเดียวนะเฮ้ยเขาจะทำอันนี้ป่าวะแบบว่าเป็นแบบสายไฟอะแอปเปิลไม่รู้เอาไปดาวเดียวเลย ไม่เข้าใจเลย เออนี่อันนี้เกือบทำเป็นแอปเปิลเกือบแล้วแต่ผมเข้าใจนะ อย่างน้อยสีถูกเอาไปเอาไปเอาไปอย่างน้อยสีถูกคนต่อไปคือใครเอ่ย What the shit Where's my apple อ๋อคือถืออยู่ อ๋อคือแบบนี่นี่นี่แอปเปิลไง นี่ไงเนี่ยแอปเปิลเอาคะแนนความมักง่ายไป1คะแนนแอปเปิลเนาะ โอเคโอเคโอเคอ่ะ3ดาวอ่ะ3ดาว3ดาวอ่ะ3ดาวได้อยู่3ดาวอ่ะคือเป็นแอปเปิลใสไงมองโลกในแง่ดี เออ นี่มาแล้ว นี่มีแอปเปิลเขียวด้วย เฮ้ย แล้วก็มีแบบ parkour course ฮะ โอ้มึงทำได้เยอะขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ยโอ้เอ้ยนี่เอาไว้5ดาวเลยเอาไว้5ดาวให้5ดาวเลยอ้าวอ๋อไอคนที่ทำ parkour เป็นผู้ชนะ เราได้เท่าไหร่ ได้ที่2เย้ เออได้ที่2เลย คะแนนผมได้น้อยกว่าไอ้นั่นนิดหน่อยฮะ โอเค เฮ้ยไม่เป็นไรผมว่าได้อยู่นะ ผมได้แบบว่าเหรียญมา203เลยอะเออ เฮ้ยมันเป็นวิธีหาเงินแบบดีๆนี่เองนะ นี่เนี่ยเข้าไปดูของเราอีกทีได้ฮะอ๋อยได้ที่2โอเคโอเค ที่2เลยนะเกมแรกนะได้ที่2เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาลองกันนะครับว่าผมจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องๆอยากให้ผมเล่นมินิเกมอื่นนะครับใน Blockman เนี่ยก็สามารถเม้นบอกลงไปได้นะครับผมก็จะหาดูนะว่ามีเกมไหนที่มันน่าเล่นอีกแล้วก็ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบ Blockman มากๆนะฮะแล้วก็อยากที่จะทำคอนเทนต์ในตัว Blockman Go Adventure นะครับตอนนี้ตัว Blockman เขาก็มีโปรแกรม BG Star เดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้นะครับโดยการทำคลิป Blockman Go เนี่ยอาจจะลง YouTube หรือว่า TikTok ในทาง Blockman Go เนี่ยเขาก็จะแจกรางวัลนะครับเป็น G Cube ซึ่งก็คือเงินที่ผมใช้ช็อปเสื้อผ้าเหล่านี้นั่นเองโดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับในเพจ Facebook Blockman Go Adventure เลย แล้วก็สำหรับ Blockman Go Adventure นะครับแน่นอนมันสามารถโหลดได้ทั้งใน iOS Android นะครับแล้วก็ใน PC ด้วย เดี๋ยวสำหรับ part นี้ผมว่าผมขอตัวก่อนดีกว่านะฮะเอาไว้เจอกันเกมหน้า Peace out.